สวัสดีครับ คลิปนี้เพจช้างยิ้มแคมปิ้งพามาดูเต็นท์ตัวใหม่นะครับของ Vidalido ตัวนี้จะเป็นรุ่น Teepee Auto รุ่นใหม่นะครับ ชื่อรุ่น Teepee Auto Pro นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่อัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ที่มันอัปเกรดขึ้นมาบ้างนะครับ ขนาดของ inner เนี่ยจะเท่าเดิมนะครับ ก็คือ 2.3 คูณ 2.3 เมตร สูง 2 เมตรนะครับ แล้วก็มีประตูหน้าหลังเหมือนเดิมนะครับ เป็นประตู 2 ชั้นรูดปิดเปิดได้นะครับ หน้าต่างก็มี 2 บานเหมือนเดิมนะครับ ตัวโครงสร้างเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าอลูมิเนียมเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ งานเนียนขึ้นผิวเรียบเนียนขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มล็อกสไลด์เนี่ยเป็นพลาสติกที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ตัวด้านบนก็เป็นพลาสติกที่ดีกว่าเดิมนะครับ แต่เดิมเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำนะครับ นี่เปลี่ยนเป็นสีเทา แล้วก็ปุ่มล็อกสไลด์มี 2 สีนะครับ สีฟ้าคือด้านบน แล้วก็ด้านล่างเป็นสีส้มครับ ตัวเต็นท์เนี่ยผลิตออกมา 2 สีนะครับ มีสีขาวอมเทาอ่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็สีคาเมลด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวสีขาวก่อนนะครับ ตัวเต็นท์เนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะมีประตูทางเข้า 2 ประตูก็คือด้านซ้ายขวานะครับ เห็นเป็นแถบสีน้ำตาลอยู่นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นประตูแหวกตรงกลางนะครับ รูดปิดเปิดได้ ด้านบนก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับโซนสีขาวเนี่ยผมปิดช่องระบายอากาศไว้ เนี่ยเป็นประตูทางเข้าด้านหน้าอีกฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ซ้ายขวารูดปิดเปิดเข้าได้หมดนะครับ ต่อไปมาดูสีคาเมลนะครับ ช่องระบายอากาศด้านบนของสีคาเมลเนี่ยผมจะเปิดทิ้งไว้ทั้งสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวา มาดูรอบๆนะครับ ด้านหลังเป็นประตูแหวกนะครับ ถ้าต้องการปิดมิดก็จะเป็นรูปทรงนี้นะครับ เดี๋ยวด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นโครงของตรง terrace ด้านหน้านะครับ สำหรับเสาค้ำ terrace ด้านหน้านะครับ ในชุดเขาจะมีมาให้ 2 ต้นนะครับ เป็นเสาเหล็ก เมื่อเรากาง terrace แล้วเนี่ยทำให้พื้นที่ใช้สอยหน้าเต็นท์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวสีคาเมลเนี่ยผมจะไม่กาง terrace ด้านหน้านะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูเปรียบเทียบนะครับ ว่ากางกับไม่กางเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับด้านล่างของผ้า flysheet เนี่ยทั้งผืนเขาจะเคลือบคล้ายๆเป็นซิลิโคนนะครับ สีออกน้ำตาลอมเขียวนะครับ ช่วยในเรื่องของการป้องกันความร้อนนะครับ ด้านล่างของ flysheet เนี่ยจะค่อนข้างทึบแสงกว่าตัว flysheet ของ Teepee Auto รุ่นเก่านะครับ ด้านในของ terrace เนี่ยจะมีเสาโครง terrace นะครับ จะเป็นเสาเหล็กที่เขาแถมมาให้ในชุด ตัวเสาเนี่ยจะเสียบอยู่กับด้านล่างของ inner นะครับ จะมีสายรัดตีนตุ๊กแกอยู่ 4 จุดนะครับ เพื่อยึดระหว่างเสาโครง terrace กับตัว flysheet นะครับ ต่อไปเป็นการกาง terrace ด้านหน้าแบบ4เสานะครับ ปกติเต็นท์จะมีมาให้แค่2ต้นนะครับ แต่ผมเอา2ต้นจากสีคาเมลมากางให้ดูนะครับ เวลากาง4เสาแล้วเนี่ยทำให้พื้นที่ด้านหน้าเต็นท์เนี่ยโอ้โหมีพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ สามารถตั้งโต๊ะทานอาหารทำกับข้าวได้เลยนะครับสำหรับคนที่ท่องเที่ยวแบบครอบครัวเล็กๆนะครับ 2-3 คนเนี่ยเต็นท์นี้ก็ถือว่าเหมาะสมมากๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยด้านหน้า terrace เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะครับ เราอาจจะไม่ต้องกาง tarp ให้ยุ่งยากนะครับ เพราะบางพื้นที่เนี่ยคนอาจจะเยอะการใช้พื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับ เราก็เลยอาจจะไม่ต้องกาง tarp ก็ได้นะครับ ถ้าใช้เต็นท์ตัวนี้ ก็มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีเสาค้ำ terrace ที่มันสูงกว่าคู่ที่แถมมานะครับ เราก็ใช้คู่ที่สูงกว่าเนี่ยไปค้ำด้านหน้าเลยนะครับ มันจะทำให้เต็นท์เราเนี่ยสูงขึ้นนะครับสำหรับ terrace ด้านหน้าแล้วก็เดินเข้าออกง่าย เต็นท์โปร่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำฝนหรือน้ำค้างที่มันค้างอยู่เนี่ยไหลออกจาก terrace และ flysheet ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ดูพื้นที่ใช้สอยด้านล่าง terrace นี่คือกว้างมากๆนะครับ สามารถทำกิจกรรมได้หลายอย่างเลยนะครับ ทั้งทานข้าวตั้งโต๊ะทำอาหารนะครับ หรือว่าใช้เป็นมุมนั่งเล่นด้านหน้าเต็นท์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเสาโครง terrace ด้านในนะครับ จะเป็นเสาเหล็กเขาจะมีมาให้2ต้นนะครับทั้ง2ต้นเนี่ยก็จะมีสลิงด้านในนะครับ เราไม่สามารถถอดแยกออกจากกันได้นะครับ แต่ละท่อนเราก็นำทั้งสองฝั่งเนี่ยมาต่อเข้าด้วยกันนะครับจะมีเดือยล็อกนะครับ เราก็ดันเข้าไปให้สุดนะครับ ให้เดือยล็อกโผล่มาจากรูนะครับ พอประกอบเสาเสร็จแล้วเราก็สอดเข้าไปด้านล่างของ flysheet นะครับ โดยการสอดอีกวิธีหนึ่งก็คือรูดซิปด้านข้างออกก่อนก็ได้นะครับ มันทำให้สอดง่ายขึ้น หรือจะลองทำแบบผมก็ได้นะครับ ก็คือสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆรวบ flysheet ออกมานะครับ ต่อไปเราก็เอาเสาโครง terrace นะครับ มาเสียบเข้ากับตัวขาเต็นท์นะครับ ตรงขาเต็นท์จะมีพลาสติกนะครับ แล้วจะมีรูสำหรับเสียบเสาโครงอยู่นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย2ฝั่งนะครับ แล้วก็ล็อกตีนตุ๊กแกนะครับ มี4จุดด้านข้าง2เสาอย่างละ1นะครับ แล้วก็ด้านบนที่เป็นแนวนอนอีก2จุดนะครับ เราก็รัดตีนตุ๊กแกให้เรียบร้อย รัดให้ตึงได้เลยนะครับ ต่อไปเราก็ดึง terrace ยืดออกมานะครับ ดึงด้านบนแล้วก็ลงสมอบกด้านล่างทั้ง2จุดนะครับ ตอนที่เราลงสมอบกเนี่ยไม่จำเป็นต้องดึงตึงมากนะครับ ให้ดึงตึงพอประมาณพอนะครับ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับ เมื่อเราตอกสมอบกทั้งสองจุดเรียบร้อยนะครับ เราก็ล่นเชือกให้ตึงนะครับ พยายามล่นเชือกให้ตึงทั้งสองฝั่งเท่าๆกันนะครับ เต็นท์จะได้ไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ตอนนี้เรากางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เต็นท์ Teepee Auto รุ่น Pro นะครับ ก็จะเห็นถึงความแตกต่างจากเต็นท์ Teepee Auto รุ่นแรกนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ วัสดุก็ดีขึ้นนะครับ ทั้งโครงสร้างแล้วก็ตัวผ้า flysheet นะครับ ส่วนสเปคและรายละเอียดแบบเต็มๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ในเพจช้างยิ้มแคมปิ้งนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจสินค้าหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ทักแชทไปได้ที่เพจช้างยิ้มแคมปิ้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ